สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ รับแปลงเครื่องกรองน้ำธรรมดาให้เป็นเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ หนึ่งเดียวในโลก ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จะแปลงจากเครื่องกรองชุดนี้หรือเครื่องกรองชุดนี้ก็ได้ เป็นระบบ อาร์ โอ หนึ่งขั้นตอน เจ็ดสิบห้า แกลลอนต่อวัน มีค่าดูแลรักษาต่ำ เป็นระบบอัตโนมัติ และมีระบบฟลัชวาล์วที่จะช่วยทำความสะอาดไส้กรองได้
มาดูถังม็อบนี้นะครับ มันเสียงดัง มันดัง ก็น่าจะมาจากเกลียว เกลียวข้างในมันมีน้ำเข้า แล้วมันก็ฝืด เพราะฉะนั้นเราจะต้องหยอดน้ำมันข้างในให้ได้ แต่มันไม่มีที่ที่จะให้หยอดน้ำมัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะแก้ไข เพื่อให้มันมีที่หยอดน้ำมัน ลองดูนะครับ
ไม้ม็อบนี้แพงมากๆเลยนะ แปดร้อยกว่าบาท เพราะฉะนั้นเราจะต้องซ่อม ก็อันดับแรกเราจะซ่อมโดยเจาะเพื่อหยอดน้ำมันดูว่ามันจะหายไหม ถ้าไม่หายเราก็จะฉีดโซเน็ตเข้าไปว่ามันจะหายไหม เนี่ยเราก็ทำการเจาะมันเป็นสเตนเลส เจาะยากนิดนึง ก็หนาอยู่พอสมควรน่าจะประมาณมิลนึง เจาะยากเดี๋ยวทะลุเราก็จะ หยอด น้ำมัน น้ำมันซิงเกอร์นี่แหละ เราหยอดน้ำมันซิงเกอร์ อ่านี่ทะลุแล้ว อ่านี่เรากำลังหยอดน้ำมันซิงเกอร์แต่เนื่องจากว่าเราหยอดเข้าไปในรูมันเข้าไปยากเลยต้องมีไม้แหย่เข้าไปในรูแล้วก็หยอดลงไม้แล้วมันก็จะนำเข้าไปในรูได้ นะครับ เนี่ยเราหยอดไปเยอะเลย นะครับ แล้วก็เช็ดน้ำมันออก เราจะต้องทำการตะไบตรงรูนะครับที่มันคมๆออกให้หมด เพื่อไม่ให้มันไป สีกับพลาสติกตัวล็อกสีเขียวๆที่อยู่ข้างบนนะ นะครับ
เนื่องจากเราเจาะรู แล้วมันหยอดน้ำมันหล่อลื่นก็แล้วใส่โซเน็กก็แล้วมันก็ไม่หาย ดังนั้น เราจะต้องเจาะเอาถอดไอ้ตัว เดือยหมูข้างในออกมาข้างในมันจะเป็นเกลียวอ่ะ ใช้ดอกสามมิลเจาะนำก่อน เนื่องจากว่าเขาทำพลาสติกแน่นมากถอดไม่ได้ เดี๋ยวเราจะใช้ลมร้อนเป่าเพื่อให้เหล็กขยายตัว แล้วก็จะดึงออก
นี่ไง ดึงออกมาได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการหล่อลื่น ด้วยจระบีข้างใน จะเช็ดทำความสะอาดแล้วก็หล่อลื่นด้วยจระบีข้างในให้ใหม่หมดเลย ตรงที่เราเผาตรงเนี้ยเราจะต้อง ใช้กระดาษทรายขัดนะครับ เพราะว่า มันบวมขึ้นมานิดหน่อยไม่งั้นมันจะใส่เข้าไปไม่ได้ แล้วเราก็จะขัดให้มันใส่ได้สบายๆไว้วันหลังจะถอดก็ถอดง่ายนะครับ และไอ้สามจุดสี่จุดที่เรา เจาะออกตรงเนี้ยเราจะใช้ เดี๋ยวเราลองดูอาจจะใช้ สกรูเล็กๆล็อกมันเพราะฉะนั้นไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะหลุด นะครับตรงเนี้ย ก็จะใช้กระดาษทรายขัดก่อน เนี่ยเนี่ยต้องใช้ต้องขัด ใช้น้ำจะได้ไม่ฟุ้งนะครับ คือเหล็กสเตนเลสหรือเหล็กเวลาเราเผาแล้วมันจะขยายตัว พอมันขยายตัวแล้วมันก็จะสามารถดึง พลาสติกตัวนี้ออกมาได้ แต่พลาสติกที่เราดึงออกมาแล้ว มันจะบวมเนี่ย เราต้องขัด ขัดให้มันเล็กลง แล้วก็เช็ดออก เดี๋ยวเราก็จะทาจาระบีใหม่ เนี่ยทาจาระบีทั้งหมดเลยเนี่ย เราจะอัดจาระบีทั้งหมดเลยเพื่อหล่อลื่น พอหล่อลื่นแล้วมันก็จะไม่เกิดเสียงดัง ทำเพื่อขายอะไรนะครับ เนี่ยเราต้องเช็ดทำความสะอาดทั้งหมดเลย เนี่ยลูกยางลูกอะไรของมันเนี่ย จริงๆชื่อซื้อมาไม่นานเองนะ ก็ น่าจะประมาณปีหนึ่งอะ พังแล้ว เนื่องจากมันเป็นพลาสติกเหนียวนะครับ ต้องใช้คัตเตอร์ขูดช่วยนะครับ มันจะได้เร็วขึ้น เนี่ย ต้องใช้คัตเตอร์หรือใครจะใช้ตะไบก็ได้ตะไบ เพราะว่า กระดาษทรายพอขัดแล้วมันก็จะเป็นขุยขึ้นมา ใช้คัตเตอร์ขัด คัตเตอร์ขูดนะครับ แล้วก็ค่อยใช้กระดาษทรายขัดอีกทีหนึ่ง เขามีสลักเหล็กอยู่นะครับ เห็นมันโผล่มา ซึ่งสลักเหล็กตัวนี้มันจะฟิต ฟิตมากเลย คิดว่าเขาน่าจะยึดกับไอตัวสเตนเลสนี้ที่ทำให้เราถอดไม่ออก เพราะฉะนั้นเราจะต้องตอกสลักเหล็กด้านหนึ่งให้มันจมลงไปนิดนึงอย่าอย่าตอกเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวแกนมันจะหลุด แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งให้เจียทิ้งนะครับ ต้องเจียทิ้ง ต้องเจียให้มันเข้าไปนะครับ แล้วตอกกลับไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันจมจมอยู่ในพลาสติก แล้วทีนี้เราขัดพลาสติกให้มันเล็กลงแล้วเราถึงจะใส่เข้าไปได้ ไม่งั้นมันใส่เข้าไปไม่ได้ ก็แสดงว่าเขาทำล็อกตายจริงๆเลยที่จะไม่ให้ถอด คือเสียเปลี่ยนแล้วมันก็เสียง่ายด้วย ปีหนึ่งเสียนี่เป็นสินค้าที่ห่วยมาก นะครับ เสียงดังมากเลย พอเรากดลงไปมันดังมากแล้วก็มันก็ฝืดมาก ตอนที่เราเจียมันจะมีปัญหานะครับพอเราเจียปุ๊บมันก็จะหุบเข้าไปเพราะฉะนั้นวิธีที่ทำให้มันไม่หุบก็คือเอาตุ๊ตู่ ผมใช้ตุ๊ตู่ตอกจับอีกด้านหนึ่งเพื่อเพื่อดันมันไว้เราจะไม่ดึงยังไม่ดึงตุ๊ตู่ออก แล้วก็เจียได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะตอกกลับไป ก็คือให้มันจมอยู่ในพลาสติกแค่นั้นเองจะไม่เจียหมดจะไม่ถอดทิ้งนะเพราะตัวนี้มันเป็นตัวล็อกแกน ผมตอกเข้าไปแล้ว จมอยู่ในพลาสติกประมาณข้างละครึ่งมิล ทีนี้เราขัดพลาสติกเข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปได้ละ ทีนี้เราก็ใส่จาระบีเข้าไปเยอะๆนะใส่จาระบีเยอะๆเลย แล้วก็ใส่เข้าไป เนี่ยใส่เข้าไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะไปลองเดี๋ยวยึดสกรู มันมีสี่ตัวเราเจาะรูต้องเจาะรูพลาสติก ใช้สกรูเล็กๆยึด นะครับ พอใส่สกรูครบสี่ตัวแล้ว ปรากฏว่าสกรูมันจะโผล่พอมันโผล่แล้วมันจะสวมตัวนี้เข้าไปไม่ได้ มันจะติดสกรูเพราะฉะนั้นเราจะต้องทุบใช้ค้อนนะครับทุบตรงหัวสกรูตรงนี้ลงไปทั้งสี่ตัวให้มันจม พอจมแล้วมันก็จะขายเนี่ยสามารถขันเข้าไปได้แต่ฝืดนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะครับ เนี่ยล็อกแน่นละ อันนี้คือล็อกแน่นใช้ได้ละนะครับ โอเคเราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เราซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลอง ผมจะลองปั่นให้ดูเลยนะครับ เนี่ย ไม่มีเสียงแล้วนะครับเนี่ย คือมันจะมีเสียงตอนที่เราปั่นน้ำแต่ปั่นปั่นแห้ง ปั่นแห้งมันจะไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่แต่ปั่นน้ำมาเสียงดังมากเนี่ย ไปแล้วนะครับ โอเคครับซ่อมเสร็จแล้ว สรุปนะครับ สรุปจะต้องถอด ถอดพลาสติกตรงตรงหัว ที่เขาต่อไปกับเดือยหมูอ่ะ ต้องถอดนะครับเพราะทีแรกผมเจาะไว้สองรูหยอด หยอดน้ำมันก็ไม่หาย อัด ฉีดโซแนกเข้าไปก็ไม่หายแต่จริงๆการฉีดโซแนกเข้าไปนี่ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องเพราะว่าโซแนกมันไปละลายจาระบีข้างใน พอโซแนกแห้งข้างในก็ฝืดเหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ถูกต้องก็คือจะต้องถอด ต้องถอดท่อนนี้ออกมาให้ได้เพราะท่อนนี้มันเป็นเป็นเป็นเกลียวเดือยหมูอะ ท่อนนี้ต้องถอดอย่างอ่าอย่างที่ทำให้ดูแล้วนะครับก็จะหายนะครับทีนี้ก็ใช้ได้ยาวเลย นะครับผม
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ Sujiko สอง ขั้นตอนความเร็ว เจ็ดสิบห้า แกลลอนต่อวัน ราคาเริ่มต้น สองพันสองร้อย บาท ค่า อี ซี หรือค่า Electrical Conductivity คือค่าความสามารถในการนำกระแสไฟฟ้าของสารเคมีต่างๆที่ละลายอยู่ในน้ำ น้ำยิ่งบริสุทธิ์ค่า อี ซี ยิ่งต่ำ มาดูการวัดค่า อี ซี ของน้ำ อาร์ โอ Sujiko สอง ขั้นตอนเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆดังนี้ น้ำ อาร์ โอ ของ Sujiko สอง ขั้นตอนคือ สอง ของตัวอย่างที่หนึ่งคือ สี่สิบสี่ ตัวอย่างที่สอง ยี่สิบแปด ตัวอย่างที่สาม สี่สิบ ตัวอย่างที่สี่ไม่ได้เขียนว่าเป็นน้ำ อาร์ โอ น่าจะเป็นน้ำกรอง อยู่ที่ สี่ร้อย ยี่สิบเก้า สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ